富良野中学出身、小田和正だ。よろしくな。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ สำหรับวันนี้ครับ ข่าวเต็มๆฮะเอาข่าวมาฝากเต็มๆนะครับ ก็สำหรับใครที่รอข่าว ที่ผมจะมา spoil เพิ่มเติมตัว Next Dream นะฮะปกติอ่าถ้าสมมติว่า ข่าวในหน้าเกมเนี่ยมาเป็นตัว Next Dream เนี่ย สี่โมงห้าโมง มักจะมี spoil มานะฮะมักจะมี spoil เพิ่มเติมเรื่องความสามารถมานะฮะ ผมขอบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าไม่มีครับแต่เรามีอย่างอื่นครับก็คือ Dream Fest ประจำเดือนนี้ฮะมึงบอกกันอย่างไวดีแท้เว้ย เดือนนี้เรารู้นะฮะว่า Dream Fest เป็นตัวอะไรและมีความสามารถอะไรฮะ อย่างแจมฮะโดยรู้ทาง Discord เมื่อกี้นี้เองเลยนะฮะ โอเคครับ ก็ก่อนจะเริ่มทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวผมขอสปอนเซอร์ก่อนเลยเลยครับจะได้ยาวๆนะฮะสปอนเซอร์ของช่องผมแน่นอนครับหากใครต้องการเติมตังค์นะครับอย่าลืมครับร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับเติมตังเกม Captain Tsubasa Dream Team และเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะร้านนี้นะครับเติมด้วยบัตร gift card นะครับทำให้ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับราคาเบื้องต้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณนี้นะฮะมีขึ้นลงบ้างนะฮะแต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ นี่นะฮะถูกมากครับเช่น สองพันเก้าร้อย หรือ สองพันสองร้อย กว่าเองนะฮะและแน่นอนครับถ้าเติมเยอะๆนะฮะเติมแพ็คใหญ่แบบ แบบไซส์เปย์สุดๆละอ่าลดอีกนะฮะ ติดต่อได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าเลยนะฮะ ตรงนี้ครับสแกนไปได้เลยนะครับ ต่อมาครับหากใครต้องการฟาร์มเนื้อเรื่องนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับถูกมากฮะและเร็วด้วย สองถึงสาม วันจบนะฮะอีเวนต์ครับวิ่งเก็บเหรียญนะฮะสำหรับสายขี้เกียจครับสองวันแลกได้ทุกอย่างนะฮะและเรทสองร้อยบาทครับ ก็ดำเนินการโดยแอดมินพานุนะครับแอดมินจากเพจหลักครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการมากว่า หนึ่งพัน ไอ ดี ครับ Facebook อยู่ซ้ายบนนะฮะ และสุดท้ายครับหากใครต้องการเริ่มต้นใหม่ต้องการเริ่มเล่นนะฮะเริ่มด้วย ไอ ดี ดอกบอลนะครับอันนี้ผมขายเองนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ มาครับเรามายาวๆครับสำหรับข่าวคราวทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามานะฮะ เริ่มกันที่ข่าวคราวในเกมก่อนครับเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากครับที่ตัว Next Dream นะครับรอบนี้ครับมาจากมาดริดครับมาดริดบังโก้หรือเรอัลมาดริดนั่นเองครับ สามตัวละครใหม่ครับสามตัวละครใหม่ จะเรียกว่าใหม่แล้วเป็นสองตัวละครใหม่สิแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะเคยออกมาแล้วแต่เป็นเวอร์ชันอื่นนะฮะ ก็นำทีมโดยโรเบโตคาร์โลลุสนะครับ หรือโรเบโตคาร์ลอสนั่นแหละแต่ว่านะลิขสิทธิ์อะชื่อมันก็ อาจจะแบบ ไม่ค่อยเหมือนของจริงเท่าไหร่คือมันจะเพี้ยนๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็มาเซโลนะฮะหรือมาเซโลนั่นเองครับ เป็นกองหลังทั้งคู่ครับแล้วก็กองกลางครับเดวิดบีคัมนะฮะหรือเดวิดเบคแฮมเฮ้ยกูไม่เรียกบีคัมแล้วกันเอาเรียกว่าเบคแฮมแล้วกันบีคัมมันทุเรศนะฮะ ก็เดวิดเบคแฮมนะฮะ มาเซโลแล้วก็โรเบโตคาร์โลรุสนะฮะจะมาในวันที่ ยี่สิบหก ครับแน่นอนว่าเป็นตู้ step เวียนได้เหมือนเดิมครับห้า step การันตีตัวหน้าตู้หนึ่งตู้ครับและพื้นฐานคือ rate สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า มีที่น่าสนใจเพิ่มเติมครับผมมองแล้วมองอีก ก็คือตู้เปนะครับผมถือว่ามันดีขึ้นนะฮะปกตินะครับตู้เปนะฮะตู้เปเนี่ยมันจะเป็น แยกกันใช่ไหมฮะก็คือแยกกัน อะไรผมเข้าไปดูตู้เปนะฮะจะได้เข้าใจกันนะครับ คือตู้เปเนี่ยมันจะแยกกันตัวไหนตัวนั้นนะฮะ เปิดสุดซอยได้แน่นอนเปิดสุดซอยได้แน่นอนนะฮะ ตอนนี้จะมีตู้เปแบบใหม่เข้ามานะฮะ ก็ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันก็ดีได้ได้ตัวที่เราต้องการเนาะแต่อย่าลืมว่ามันก็อัพ rate ต่อตัว ศูนย์จุดสี่สอง เหมือนเดิมไปแหละคือมันโอกาสออกออกนอก rate เยอะมากไงเพราะมันอัพ rate ตัวเดียวนะฮะตอนนี้ครับ ตู้เปมาใหม่โดยรวมแต่มันมีทั้งดีข้อดีและข้อเสียนะฮะแต่ผมถือว่ามันเป็นข้อดีมากกว่าละกันคือ จากนี้นะครับตู้เปนะครับจะรวมอยู่ในตู้เดียวกันครับรวมอยู่ในตู้เดียวกันครับ แล้วมันทำงานยังไงคือเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้สองร้อยห้าดิมบอลเหมือนเดิมนะฮะแบบบอลเปนะครับ แล้วก็ step ก็จะเหมือนเดิมฮะเพียงแต่ว่ามันจะอัป rate สามตัวในตู้เลยสมมติ step ห้าเนี่ย step ห้าเนี่ยมันการันตี เอ เอส อาร์ ใช่ไหมฮะมันมีโอกาสออกต่อตัวเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือถ้าเป็นตู้เปอันเก่าเนี่ยมันมีโอกาสออก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อีก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือนอก rate อันนี้คือถ้าเป็นตู้เอ่อ เอ่อห้าเอ้ย step ที่ห้านะฮะมันก็จะมีโอกาสออกต่อตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อตัวนะฮะแต่คือมันอัพรวมกันสามตัวไงก็คือ สิบสี่คูณสามนะฮะก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีโอกาสออก ไปใน rate มากขึ้นก็ดีนะผมว่าดีนะ โดยทุกอย่างน่าจะเหมือนเดิมครับน่าจะเหมือนเดิมครับ step ห้า การันตี เอ เอส อาร์ step แปดการันตี เอส เอส อาร์ นะครับไม่ได้การันตีหน้าตู้นะครับและ step สุดท้ายครับไม่ได้การันตีหน้าตู้อีกต่อไปนะฮะแต่จะได้เป็นเหรียญมาครับเป็นเหรียญที่เอาไว้แลกตัวละครหนึ่งในสามตัวนี้ก็คือมันเป็นตู้เปที่รวบรวมทั้งหมดเอาไว้นะฮะผมว่าดีครับเอาจริงๆมันมีข้อดีมากเลยนะ สมมุติสามสิบบอลอ่ะคุณก็มีโอกาสลุ้นอ่ะ ใช่ไหมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ดีแหละถ้าเกิดมันอัปเรตสักสี่ตัวมันก็ถือว่า work ไงครึ่งเลย ต่อมาครับ เนื้อเรื่องใหม่อันนี้ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ผมจะต้องมาเล่นให้ทุกคนดูทุกครั้งเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่อง Next Dream ครับการันตีด้านความด้านความกาวนะฮะก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยซึบะเอมิซากิกับอิชิซากินะฮะ ด้านใหม่เข้ามาครับก็นักจ่ายบอลสุดแม่นยำนะครับเดวิดเบคแฮมนะฮะจะให้ท่าเสียบครับ ให้บอลดำด้วย มาเซโลนะฮะให้ท่าเลี้ยงครับก็ถือว่าดีครับและนี่ก็เป็นถ้วยทักษะนะฮะ ถ้วยที่จะเพิ่มพลังผู้เล่นสายสีเขียวนะฮะ เพราะว่าถ้วยนี้นะครับเป็นถ้วยทดสอบซึบาสะกล่อง ที่จะได้รับการปรับในวันที่ ยี่สิบหก นั่นเอง เพราะมัน work ไหมถ้วยนี้แหละฮะเป็นถ้วยทักษะนะฮะ เอ่อเท่าที่ผมดูเนี่ยมันแจกท่า hino ท่ายิงนะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของข่าวในเกมนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเออมีข่าวว่ามันจะปิดปุ่มปิดปรับปรุงนะฮะเหมือนเดิมครับตอนเที่ยงของวันศุกร์นะฮะ แต่ว่าข่าวของเราไม่จบแต่เพียงเท่านี้แน่นอนฮะเพราะว่า อ่า ตัว Dream Fest นะครับตัว Dream Fest ตัวถัดไปคือตัวอะไร คือถ้าเห็นจากหน้าปกแล้วเนี่ยมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ <laughs> โหหลาซะขนาดนั้น เขาก็คือ ริคาโดเอสปาดานะฮะเอสปาดานั่นเองครับพี่เอสสุดหล่อของเรานะฮะ ก็เอสปาดานะครับนี่จะเป็นเวอร์ชันที่สามของเขาแล้วแล้วก็จะเป็น goalkeeper เนี่ยภาพมาจากซึบาสะ Flight of New Champion นะฮะ หล่อเท่นะฮะ เอสปาดาครับ จะมาเป็น Dream Fest ประจำเดือนนี้ครับไปดูความสามารถและข่าวอื่นๆที่อยู่ใน Discord ดีกว่านะฮะ มาครับ เรามาดูข่าวใน Discord กันบ้างนะฮะ สำหรับข่าวใน Discord นะครับเขาเริ่มต้นด้วย Next Dream นะฮะก็เป็นการ คร่าวๆเกี่ยวกับ Next Dream นะฮะ part สิบสองครับมีอะไรกันบ้างเขาก็บอกว่าจะโฟกัสไปที่ทาโร่มิซากินะฮะแล้วก็เรียวอิชิซากิครับเอ่อมิซากิเนี่ยอยู่ปารีสนะฮะส่วนอิชิซากิอยู่อินเตอร์นะครับ ก็จะเจอกันนะครับสองคนนี้จะเจอกันนะฮะและแน่นอนครับเขาบอกว่าจะมี character บางตัวละครนะครับที่ไม่เคยมีการออกมาก่อนนะฮะมีแบบมีมีบทในฉากด้วยนะฮะก็รอกันดูนะครับว่าจะเป็นอะไรนะฮะ ก็แล้วก็มาดูประเด็นหลักครับก็คือ Dream Festival ครับรอ Next Dream ตั้งนานนะฮะ ก็คือรอข่าว Next Dream ตั้งตั้งนานนะฮะ จัดไปเลยข่าว Dream Fest นะฮะ Next Dream ไปรอวันที่ยี่สิบหก Dream Fest ประจำเดือนนี้นะครับ ได้แก่ริคาโดเอสปาดาครับ goalkeeper ชาวเม็กซิโกนะฮะ และตัวนี้ครับเป็นเวอร์ชัน Rising Sun นะฮะ เวอร์ชันทีมชาตินั่นแหละฮะ Rising Sun ครับ ตัวนี้ครับมีเอ่อความสามารถที่น่าสนใจ และผมก็ค่อนข้างคาดหวังพอสมควรมากกว่าโกซูเปอร์ดรีมเฟสตัวล่าสุดอย่างพี่ ken หมวยนะ ตัวนี้น่าจะดูดีกว่า น่าจะดูดีกว่าทำไมไปดูนะฮะ อย่างแรกนะครับก็คือเอสปาด้าครับเป็นสายโล่นะฮะ มาพร้อมท่าชกที่แรงถึง ห้าร้อยยี่สิบ force ครับ แล้วก็เป็นท่าชกที่แรงที่สุดในเกมด้วยนะฮะ เทียบเท่ากับ ken ครับ มี passive เหมือน ken ครับ ก็คือ Punching Master นะฮะ Punching Master เวลาที่เราชกบอลเนาะ มันก็จะลอยครับ แบบสุ่มนะ ไปกลางสนาม และ เอช เอ ครับ น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะว่า เอช เอ นะครับ ตัวโล่นะฮะ อย่างที่รู้กันคือตัวโล่เนี่ยบอลมันจะน้อยนะฮะ ก็คือบอลมันจะอยู่กลางๆ ระหว่าง debuff กับบอล pure ถ้าเราใส่ตัวโล่เยอะจนเกินไปเนี่ยเวลาเราเจอทีมบอลเราสู้ไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ตัวโล่น้อยเนี่ย เวลาเจอ debuff มันก็ตัดกันไม่อยู่ครับ มันก็คือมันเป็นสาย defense อะมันต้องอยู่ที่ว่าเราเจอกับอะไรครับ รอบนี้ครับ เป็นบอล max นะครับ ก็คือผู้เล่นสีเขียวสองตัวครับ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสายสีเขียวนะฮะเอสปาดาและมีโล่ด้วย นั่นหมายความว่านี่จะเป็นตัวโล่บอล max ตัวแรกครับ คือบอล ห้าเปอร์เซ็นต์ max เลยแล้วแถมโล่ให้ด้วย โอ้โห ถ้ามีอย่างนี้หลายๆตัวนี่ทีม debuff ลำบากนะฮะ เพราะอีกฝั่งไม่ต้องเสี่ยงนะฮะ คือบอลมัน max อยู่แล้วไง แต่ว่าเขามีแถมโล่ตลอดเวลานะฮะ บอล ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มีโล่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ และตัวนี้มี long feet ครับ long feet ก็คือคล้ายๆ muller กับวากานั่นแหละ เมื่อรับลูกได้จะโยนไปกลางสนามนะฮะ มี Club Player Killer ครับ สามารถเคาน์เตอร์ตัวขับสโมสรได้อย่างดีครับ มี safety zone ครับ ยิงจากนอกกรอบก็จะก็จะกินเขายากหน่อยนะฮะ เอ่อ ตัวนี้นะครับ น่าจะเก่ง ถ้าเรามีกองหลังที่ไว้ใจได้ที่เก่งมากๆนะ แบบอีกฝั่งเข้ากรอบเขตโทษลำบากเนี่ย ก็จะทำให้เก่งมากๆทีเดียว เพราะว่ามี safety zone นะฮะ มาดูคำอธิบายเพิ่มเติมครับ ก็ skill หลักของเอสปาด้านะฮะ เป็นท่าที่แรงที่สุดของท่าชกนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ force ครับ และแน่นอนครับ ตัวเอสปาด้าเองก็มีท่ารับแรง ห้าร้อยสิบ force ด้วย โอ้โห แรงทั้งสอง แรงทั้งชกและรับบอลเลย ตัวนี้ครับ มี Punching Master กับ Long Feet นะครับ ทำให้สามารถ Counter Punch Killer นะครับ หรือ Catch Killer ได้สบายๆ อาจจะเป็นสายไฮบริดก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ มี Club Killer นะฮะ ก็คือฆ่าผู้เล่นสโมสรครับ อย่างพวกฮอลแลนด์หรือพวก Super Dream Fest ที่ผ่านมานะฮะ และมีโล่ด้วยนะ เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว debuff นะฮะ โอ้โห ยอด สุดยอดนะฮะ ต่อมาครับ ข่าวเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการปรับความสามารถตัวละครประจำเดือนนะฮะ คือตัวละครเนี่ย อย่างที่หลายคนรู้แหละ มันออกมาเนี่ย มันก็มีหลายเวอร์ชันเนาะ บางเวอร์ชันผมก็จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ list ไว้ แต่ผมพอจำได้บางเวอร์ชันแล้วก็ไปดูมาแล้วนะฮะ เริ่มแรกนะครับ ตัวที่จะรับการปรับความสามารถนะฮะ ในเดือนถัดไปครับ ก็ได้แก่ สาม ตัวละคร Next Dream นะครับ อย่าง พี เอส จี เอ่อ เอ็มบัปป้านะฮะ เรม่า แล้วก็ เจ เจ โอ ชาร์ด นะครับ ถ้าใครจำได้เนาะ ก็เป็น Next Dream รุ่นแรกๆ เมื่อประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วเลยนะ สาม สามตัวนี้นะฮะ จะได้รับการปรับนะครับ วันไหนไม่รู้นะฮะ แต่ที่แน่ๆคือเดือนหน้านะฮะ ต่อมาครับก็คือ L L Shit P L ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวดีมตัวล่าสุดนะฮะ ไม่ใช่ตัวดีมตัวล่าสุดนะครับ ก็เป็นตัวดีมตัวเก่าสีเขียวนะฮะ จำได้ไหมไอตัวดีมที่ยืนเสยผมอะตัวสีเขียวเก่าอะเคยปลด เอช เอ มาแล้วที่มีบอล สองจุดห้า นะฮะ ก็รอดูกันได้นะว่าปรับคราวนี้จะเป็นแบบใหม่ตัวนั้นมันค่อนข้างสมดุลด้วยเนาะต่อมาครับคือคาร์ลอสซันตาน่าแล้วผมจำไม่ผิดเนี่ยเอ่อ Blessing Brazil Shining Arrow น่าจะเป็นดีเฟนรุ่นแรกนะฮะ น่าสนใจอีกแล้ว น่าสนใจอีกแล้ว นอกจากนั้นครับ ยังมีการปรับกายูเซียสนะครับ Super Genius Keeper นี่ มันเวอร์ชัน ดี สี่ หรือเปล่าวะ น่าจะเป็น ดี สี่ ป่ะ Super Genius Keeper เนี่ย แล้วก็วิกตอริโนนะครับ ก็เป็น ดี สี่ นะครับ ส่วนเอ่อแมงเกตฟาคัสก็เป็น ดี สี่ นะฮะเป็นตัวเก่าทั้งนั้นเลยครับ ตัวเก่ามากๆนะฮะ โดยทั้งหมดนะครับ ผมยังไม่ทราบนะฮะว่าปรับช่วงเวลาไหน แต่น่าน่าจะแบ่งเป็นสองช่วง ไม่ใช่ว่าปรับรวดเดียวหรอก เหมือนเหมือนเดือนนี้แหละ ส่วน Dream Fest เดือนนี้ที่ปรับอย่างซึบาสะเนี่ย ก็น่าจะปรับวันที่ ยี่สิบหก เนาะ ไม่ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ไปเลย ก็ต้องรอดูนะฮะ ว่าปรับมาจะโหดไหม แล้วก็มีการสรุปคร่าวๆนะฮะ เกี่ยวกับ อาร์ เอ็น จี Adjustment นะครับ หรือการปรับ อาร์ เอ็น จี นะครับ หรือ Mono แล้วก็ Mono Control นะฮะเขามีการเอาเปอร์เซ็นต์มาให้ดูนะครับ มีการเอาเปอร์เซ็นต์มาให้ดูนะฮะ ซึ่งผมขี้เกียจอ่านชิบหาย รอสรุปแม่งเลยแล้วกัน <laughs> รอสรุปอีกทีนะฮะ ตอนนี้ยังเป็นแค่แปลนอยู่ แปลนอยู่ และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับ ของข่าวของวันนี้นะครับ เกี่ยวกับ Captain Tsubasa Dream Team นะครับ แน่นอนว่าเกม Captain Tsubasa Dream Team นะครับ อยู่กับเรามานานแล้วฮะ ก็ตัวละครอาจจะทำให้ไม่ได้ทำให้คุณตื่นเต้นมาก แต่ผมยังตื่นเต้นเสมอนะครับ กับตัวละครประเภทแบบว่า พูดยังไงเดียไอ้พวกเด็กดีมเนี่ยชัดเลย คือไอ้พวกเด็กดีมเนี่ย ผมบอกเลย มันกาวไง มันเป็นตัวใหม่ๆ มันเป็นตัวแบบ ที่ไม่เคยออกมาก่อน อิงตัวละครจริงอะไรประมาณเนี้ย ก็หวังว่าตัวพวกนี้จะกระตุ้นความอยากของใครหลายๆคนได้เนาะ แต่ผมว่าแน่นอนอยู่แล้วผมไฮพวกตัว Next Dream บางทีมากกว่าตัว Dream ด้วยนะ ผมก็หวังว่าตัว Next Dream นะฮะ อย่างไอพวกตัวเสมือนหลายๆตัวเนี่ยที่อิงจากตัวจริงจะเป็นตัว Dream Face นะฮะ หรือ ดี ซี เหมือนที่ซีดานเคยทำนะฮะ น่าสนใจมากๆฮะ ก็วันนี้นะครับผมต้องไปก่อนแล้วครับ แน่นอนว่าผมจะกด gacha แน่นอนนะครับ วันที่ ยี่สิบหก เนาะ ตัว กดอยู่แล้วแหละ ตัวบาตัวมาดริดอะเพราะว่าผมต้องการ buff ขับสโมสรนะฮะ กดเอ่อ ไอ ดี ฮอลแลนด์นะฮะ ก็ไว้เจอกันครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับ